รวมรถมือ2 jk นำเสนอรถเก๋งมือ2ให้ท่านได้รับชมแล้วนะคะ คันนี้นะคะสามารถเจรจาต่อรองราคาหน้ารถกันได้ค่ะทุกท่าน มีเบอร์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ ให้นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ ก่อนนั้นนะคะเราก็มาฟังรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับตัวรถกันก่อนนะคะ รถยนต์ราคาตัดเงินสดค่ะ 109,000 บาทเท่านั้น ต่อรองหน้ารถค่าน้ำมันกลับได้นิดหน่อยค่ะ ต่อหน้างานนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนนะคะ Honda Civic FD 1.8e ตัวท็อปค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แจ้งจดทะเบียนในปี 08 ค่ะ สีขาว รถสวยไม่มีชนค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ แอร์ Digital ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดีค่ะ สวยสะอาดเรียบร้อยดีนะคะ เลขไมล์ 270,000 กิโลเมตรค่ะ ติด Gas LPG หัวฉีดด้วย ประหยัดวิ่งเนียนๆค่ะ ขับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เครื่อง 1.8 ห้องเครื่องยังสวยนะคะ เล่มเดิมชุดโอนครบนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ มีกุญแจสำรองครบ ล้อแม็กเดิม ยางดี ภายในกว้าง สะอาด เบาะดีค่ะ ไม่ขาดนะคะ งานเก็บของคันนี้ก็จะมีงานเก็บสีหน่อยค่ะ ทุกท่านต้องมีเก็บสีกันนะคะ ไปตามสภาพค่ะ ในราคา 109,000 บาท รถอยู่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สนใจโทรคุยติดต่อนัดหมายนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ จะได้สะดวกต่อการนัดชมตัวรถนะคะ สวัสดีค่ะ